เพียวอัจฉราพรคงยศสตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทย เปิดใจหลังพ่ายเยอรมนีศึกคัดโอลิมปิก 2024 ควันหลงการแข่งขันวอลเลย์บอลโอลิมปิกเกม 2024 รอบคัดเลือก ซึ่งทีมชาติไทยประเดิมพ่ายเยอรมนีไปแบบสุดมัน0-3 เซต 22-25 22-25 และ 20-25 ส่งผลให้สาวเมืองเบียร์รั้งอันดับ 2 กลุ่ม C ส่วนสาวไทยรั้งอันดับ 3 ชั่วคราว หลังจบเกมเพียวอัจฉราพรคงยศเปิดเผยว่าเยอรมันเขามาแบบเร็วและแรงขึ้นกว่าเดิมรอบนี้ต่างจาก VNL ตรงที่ทีมของเขาเร็วขึ้นมากๆอย่างมันเสิร์ฟจากที่เคยมีประสิทธิภาพมากอยู่แล้วก็มากขึ้นกว่าเดิมส่วนบอลรุกเขาก็เล่นเร็วขึ้นมากๆต้องยอมรับว่าเขาเล่นได้ดีมากดีมากเลยวันนี้ แต่หนูมองว่าภาพรวมของทีมในช่วงต้นเราก็ทำได้ดีแต่ช่วงปลายเราไม่สามารถคุมเกมให้เป็นของเราได้ก็เลยทำให้เราแพ้ไป ยังมีอีกหลายเกมอยากให้ทุกคนให้กำลังใจและสู้ไปด้วยกันก่อนยังมีอีกหลายแมตช์ให้เชียร์และก็ติดตามอย่าลืมดูและส่งกำลังใจให้พวกเราต่อไปด้วยนะคะ โปรแกรมต่อไปวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยมีคิวพบกับสหรัฐอเมริกาในวันที่ 17 กันยายน 2566 เวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย